ลำดับต่อไปค่ะ เป็นรางวัลแบรนด์ไทยยอดเยี่ยม Best Thai Brand ได้แก่ บริษัทชาเขียวจำกัด เรนอง สุขภาพดี ชีวิตดี
ชื่อสุประชัยครับชัยวัฒนเมธินครับดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทชาเขียวจำกัดครับ สินค้าแบรนด์ที่ได้รับรางวัลนะครับ Best Exporter และ Best Thai Brand ก็คือ Ranong Tea ครับ วันนี้ก็เป็นสินค้าที่เรา ภูมิใจนำเสนอนะครับด้วยเป็นเครื่องดื่มนะครับที่สะท้อนอัตลักษณ์แล้วก็ นำเสนอคุณค่าของของสินค้าที่เป็นเครื่องดื่มแบบไทยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชาไทยนะครับแล้วก็น้ำขิงนะครับรวมถึงสมุนไพรตะไคร้นะครับใบหม่อนนะครับที่ได้ มีการส่งออกไปยังประเทศต่างๆนะครับประมาณ ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ ซึ่งแบรนด์ของเรานะครับแล้วก็ บริษัทก็ได้ดำเนินการด้านการส่งออกมาปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสี่ แล้วครับนะครับแล้วก็ปีนี้ก็ครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีของแบรนด์ Ranong Tea ด้วยนะครับรางวัลนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่เจ้าของธุรกิจที่ได้นะพนักงานทุกคนก็ได้คู่ค้าก็ได้นะครับลูกค้าก็ได้นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็อยากจะเรียนว่ามันเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆครับก็ให้คำมั่นสัญญาว่าเราเราจะไม่ยอมแพ้แล้วก็เราก็จะรักษามาตรฐานนี้นะครับให้ดีและดียิ่งขึ้นต่อต่อไปในอนาคตก็ขอกราบขอบพระคุณครับ